ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับผู้นำของเรานะครับ นั่นคือเสี่ยบัตรเจ้าของสมบัติฟาร์มครับคุณแดง
ครับแล้วก็เสี่ยสมบัติฟาร์มของเรานะครับ ก็มาเป็นอุปถาก นะครับ ให้กับวัดวังเย็นนะ
ครับ
ครับ
ครับเชิญชวนผู้ที่ ดูคลิปนี้นะครับ ที่ลงในช่องเป็ดน้อยไทยแลนด์
แล้วก็ช่องเพจ
ช่อง Facebook ช่องเพจนะครับ
สมบัติ
ครับ
ของสมบัติฟาร์ม
ฟาร์ม
ร่วมเชิญมาทำบุญกัน
ครับ
นี่เขาจะสร้างอะไรนะ
ชาปนกิจสถานหรือว่าเมรุเผาศพ
อ่า ใช่ใช่ แล้วก็เชิญชวนลูกเพจแล้วก็เพื่อนพี่น้องลูกค้าทุกท่าน ร่วมมาทำบุญกัน
นะครับก็
ครับโดยเฉพาะตรงนี้ท่านประธานของเราก็จะเป็นประธานร่วมทำบุญกับทางวัดด้วย
ครับ
เสี่ยสมบัติก็มาเป็นตัวแทนของเจ้าวาดของหลวงพ่อ
ก็ใช้ ใช่ทุกทีผมก็จะเอาเป็ดเอาไก่มา
อ๋อ
ช่วยเวลามีงานมีอะไรเงี้ยก็เอามาช่วยกับประจำอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
ครับผม
พอเมื่อกี้ไปคุยกับท่านเขาก็บอกว่าหลวงพ่อใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาจำได้ว่าเคยเอาเป็ดมาอะไรมาเงี้ยก็จำได้
และที่สำคัญคือ
แต่ตัวไม่ค่อยได้มาแต่ว่า
ไม่ค่อยได้มา
ครับ
เอาฝากมาให้ฝาก ผ่านทางอบต
เพราะว่าเสี่ยสมบัติของเราก็เป็นคนพื้นที่
ครับ
ครับผม
เป็นคนที่วังเย็นนี้เอง
ครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยังไงก็ท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะร่วมทำบุญกับเสี่ยบัตรก็สามารถโอนปัจจัย เข้าหมายเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะฮะหรือจะโทรเข้ามาหาที่หลวงพ่อก็ได้หมายเลขก็จะขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับผม
เอาเลขบัญชีทางวัดไม่ใช่ทางเราไม่ได้
ซึ่งไม่ใช่ของพวกเราเป็นของทางวัดเลยนะฮะ
เพราะว่าจะเอามาสร้างเมรุกัน
แล้ว
ถูกต้อง ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยปัจจัยทั้งหมดจะเข้ามาที่วัดทั้งหมดเลย แล้ววันนี้ได้ข่าวว่าเสี่ยบัตรก็พาศิลปินดาราไม่ว่าจะเป็นตลกนักร้องมาร่วมบอกบุญกันด้วย
ใช่
ครับ เดี๋ยวเราจะพากัน
ครับ
ไปพบกับพวกเขากันดีไหมฮะ
ครับครับครับ
ครับนะนั้นเราไปชมกับพวกเขากันเลยครับบรรยากาศภายในวัดครับ
ครับ ครับครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครับผมแดงโบราณนะครับแล้วก็ศิลปินในทีมงานของสมบัติฟาร์ม
ค่ะ
นะครับวันนี้บอสก็นำศิลปินมาร่วมสร้างเมรุของ
เอาบุญมาฝากบุญมาฝาก
เอาบุญมาฝาก
ครับ
ของวัดวังเย็น
ครับผม
ช่วยกันมาฝากช่วยกันเอามาฝาก
ซึ่งวัดนี้
ครับ
บอสสมบัติก็เป็นเด็กที่นี่โตที่นี่นะฮะก็อยากจะมีอะไรเป็นส่วนร่วมกับทางวัด
ครับ
ครับผม
โดยนำคุณหนุ่มคุณแอมมาด้วย
ครับ
นะครับก็เป็น ดารานะครับเป็นทั้งในแบบโฆษณาด้วยนี่พี่หนุ่ม
ค่ะใช่ค่ะในแบบอาหารหมาค่ะ
การโฆษณา
เดี๋ยวให้น้องแอมนะครับบอกบุญไปทางแฟนเพจของคุณสมบัติ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ให้มาร่วมทำบุญกับทางวัด
ใช่ค่ะ ก็จะฝากนะคะ
แล้ว
ฝากร่วมบอกบุญนะคะ ให้เป็นสะพานบุญนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มีจิตเมตตานะคะ เราก็สามารถที่จะร่วมทำบุญสร้าง
เมน
เมรุเผาศพที่อยู่ข้างหลังเรานี้นะคะ ได้กันทุกคนเลยนะคะ
คุณอ่างเปิดเปิงครับบอกแฟนคลับด้วยครับช่วยทำบุญ
ครับก็ อยากขอ
FC บอก FC ด้วย FC เยอะ
เชิญชวนนะครับ FC ของผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับให้มาร่วมทำบุญกันนะครับ ทำบุญวรนิจจิตแจ่มใสนะครับบุญไม่สร้างบารมีไม่เกิดทำบุญเสียเถิดจะได้เกิดบารมีร่วมกับพวกเราศิลปินและทีมงานของสมบัติฟาร์มครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผมขอบคุณมากครับ
ค่ะสาธ
สาธุแหุมดีมากเลย
ค่ะ อ่า
พี่หนุ่มครับ
พี่หนุ่มค่ะ
ครับยังไงก็ร่วมมือร่วมใจครับเป็นกุศลทานครับเราทำเป็นบ้านหลังสุดท้ายของทุกคนนะครับก็เป็นกุศล นะครับก็ขอแบ่งปันไม่มากไม่น้อยก็เอาเท่าที่มีนะครับก็ขอให้ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันครับกับสมบัติฟาร์มนะครับ
ค่ะ
เอาละครับรายการเข้าวัดเข้าวานะครับกับบริษัทสมบัติฟาร์มโดยกูรูติงลี่นะครับหรือว่าเสียสมบัติฟาร์มสอดแสงอรุณ
ครับ
ครับ
ฮะ
ครับอรุณงาม
นะครับ อรุณงามด้วย
ไม่มีงามไม่ได้
นะครับก็จะต้องลานะครับมาบอกบุญแล้วนะครับเราก็ต้องมีธุระที่จะไปที่อื่นด้วย
ต้องมีงาม ต้องกราบลากันไปเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปธุระต่อ ใช่
ครับ
เอาละครับคลิปนี้เราก็จบกันเพียงแค่นี้ก่อนฝากติดตามและกดติดตามพวกเราในช่องเข้าวัดเข้าวาด้วย
ค่ะ
และที่ลืมไม่ได้ก็คือเพจสมบัติฟาร์มแล้วก็ช่อง YouTube คือ
เป็ดน้อยไทยแลนด์
เป็ดน้อยไทยแลนด์ค่
เป็ดน้อยไทยแลนด์
เอาละครับวันนี้เราจากกันด้วยรอยยิ้มนะครับ
ะ
ครับ
แล้วก็บุญกุศลทั่วหน้านะครับวันนี้จากลากันไปก่อนครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สาธุบุญนะคะ
ครับผม
รู้กับครู